สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน มาตรวจดวงความรักประจำเดือนสิงหาคมกันค่ะ เราจะดูคนมีคู่ก่อนแล้วก็ค่อยเข้าคนโสดนะคะสำหรับคนมีคู่นะคะ ดาวเจ้าเรือนภพคู่ครองของคุณเนี่ยก็คือดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวรายปีนะ เวลาท่านโคจรอยู่ที่ไหนก็จะอยู่นาน ซึ่งอย่างในเดือนนี้โคจรกุมอยู่ที่ตนุของคุณนะคะ เป็นประเป็นอุจจาวิราช คือมันเหมือนกับว่า ในปีนี้มันจะเป็นช่วงปีที่คนรักอ่ะมักจะ พึ่งพิงเรา ตามใจเราอยู่ติดกันกับตัวเรานะคะ เพราะตัวเขาวิ่งเข้ามาหาตัวเราคือเหมือนว่า เขามีเรื่องอะไรในชีวิตนะคะ เขาก็จะแบบว่าคิดถึงเราเป็นคนแรก อาจจะมาปรึกษานะคะ อาจจะมาอยากอยู่ใกล้ อาจจะมาอยากขอความช่วยเหลือนะคะ หรือบางทีเราอาจจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมนะคะ หรือได้ทำงานอะไรบางอย่างร่วมกันกับคนรักก็เอ่อเหมือนเขาเป็นเพื่อนคู่คิดมีคู่ใจเราแหละนะคะ โชคดีที่ว่าดาวคนรักเนี่ยคือดาวเจ้าเรือนพฤหัสเนี่ยซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์เป็นดาวของคุณธรรมแหละนะคะ แล้วก็ได้เกณฑ์ก็คือเวลาเราแบบทำอะไรที่มี partner อะหรือทำอะไรแล้วนึกถึงคู่ของเรา หรือการที่เราช่วยเหลือคู่ของเราอะมองว่าดีนะ เพราะว่าตัวเขาอะได้ดาว คือเหมือนกับคู่เราเขาอาจจะ มีศักยภาพน้อยกว่าคุณ แต่เขาก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ อยู่ช่วยเหลือคุณ อยู่ทำอะไรร่วมกันกับคุณ หรืออยู่พึ่งพิงคุณอย่างน้อยเขาก็ใช้ความรู้ความสามารถหรือความเป็นผู้ใหญ่ของเขาอะคอยแบบเหมือนให้สติคุณก็ได้เออในยามที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ก็มองว่าตัวคู่อะจะค่อนข้างพึ่งพิงเราเอางี้แล้วกัน แต่เป็นการพึ่งพิงที่เป็นไปในเชิงโพสิทีฟนะ อืม ทีนี้ในเดือนนี้นะ เจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยอยู่กับตัวเราใช่ไหม แล้วร่วมกับดาวตั้งหลายดวงนะ ดาวศุกร์ดาวเกตอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นเดือนที่ถ้าเกิดคุณอยากจะทำกิจกรรมอะไรร่วมกันกับคนรักอะ ก็ถือว่าดีนะ บางทีอาจจะไปแบบทำบุญทำกุศลนะคะ เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศนะคะ หรือแบบว่าเรียนรู้อะไรบางอย่างด้วยกันอะ เข้าคงเข้าคอร์สเรียนอะไรบางอย่างด้วยกันแบบนี้นะคะ เพราะว่า ห้า กับ เก้า เนี่ยสัมพันธ์ถึงกันก็เป็นเรื่องของแบบจิตวิญญาณหรือเรื่องของความรู้เชิงลึกก็ได้นะ บางทีการได้แบบเอ่ออยู่ด้วยกันนะคะ แล้วไปทำบุญทำกุศลหรือว่าเอ่อ อยู่ใกล้ชิดกับคนที่เป็นลักษณะของดาวพฤหัสเกตก็ได้นะคะ อาจจะเป็นแบบครูบาอาจารย์นะคะ หรือพระสงฆ์อะไรอย่างเงี้ย แบบทำกิจกรรมหรือสิ่งต่างๆอะไรเหล่านี้ด้วยด้วยกันเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่ามันมีความสุขนะ มีความดีงาม มีความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มขึ้นนะคะ เอ่อ ไปด้วยกันแล้วก็ดี ทีนี้ ดาวพฤหัสเนี่ยเลขห้านะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่า มีความแบบแตกต่างจากดาวศุกร์นิดนึงเหมือนกันนะคะ เลยมันเหมือนคนรักของเราอ่ะ เขาอยู่ใกล้ชิดกันกับเราก็จริงนะคะ ถ้าเกิดไปทำอะไรที่มันเป็นไปในเชิงของ เอ่อ สิ่งที่เขาชอบอะ อย่างเช่นทำบุญทำกุศลเรียนรู้นะคะ หรือเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นในเชิงของดาวศุกร์นะคะ เช่นบางทีแบบ เออ อยากจะชวนไปแบบทำผมทำเล็บนะ ซื้อของ เอ่อ กินหรูนะคะ เรื่องกิเลสอะ ดาวศุกร์คือเรื่องกิเลส ทำอะไรสนุกๆที่มันแบบฟุ้งเฟ้อฟุ้งฟิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็อาจจะแบบมีการเบรกได้เหมือนกันนะ เพราะดาวพฤหัสคือดาวคุณธรรมไง ดาวอะไรที่มันแบบอยู่ในกฎในกรอบในระเบียบอะไรที่มันแบบไม่เกินพอดีไม่เวอร์วังอลังการอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นในลักษณะของคู่เราก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้น แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกแบบ เออ อยากไปเที่ยว อยากไปแบบ เอ่อ ฟุ่มเฟือย อย่างบางทีแบบเดินทางท่องเที่ยวกัน ฉันจะต้องแบบโรงแรมห้าดาว ฉันจะต้องกินเหลา ฉันจะต้องกินของขึ้น ขึ้นห้าง อะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ต้องกินกาแฟแบบแพงๆ หลักร้อยขึ้นไป อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้คนรักของเรารู้สึกอึดอัดใจก็ได้นะ ในความฟุ่ม ฟุ่มเฟือยเกินพอดีของคุณ แต่บางทีเขาอึดอัด แต่เขาก็พูดอะไรมากไม่ได้แหละ มันก็เหมือนกับว่าเขาอะพึ่งพิงคุณอยู่ไง แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกว่าก็ฉันมีเงินน่ะ ช่วงนี้ฉันมีกะตัง ฉันอยากจะกินหรูอยู่ดีก็เรื่องของฉัน ในเมื่อเธอก็แบบยังพึ่งพาฉันอยู่ เธออย่ามาพูดมาก อะไรอย่างเงี้ย เออ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกอึดอัดใจ แต่ไม่สามารถพูดออกมาได้อะว่าเขาอึดอัดใจอะไร เพราะเขายังต้องพึ่งพิงคุณอยู่ เออ มัน มันก็เลยทำให้ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาก็เครียดเหมือนกัน แต่มันเป็นความเครียดที่บางทีก็ เอ่อ อาจจะแบบพูดออกมาไม่ได้ เพราะเขาพึ่งพิงคุณอยู่แบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้ามองว่าเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยนะคะ ตัวเขาเนี่ยก็จะส่งกระแสถึงดาวราหูเหมือนกันนะ แล้วราหูก็จะส่งกระแสถึงดาวพฤหัสเหมือนกัน ก็เลยเป็นว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คนรักเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกกับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คนนี้ก็อาจจะแบบ เอ่อ เป็นคุณพ่อคุณแม่ เป็นคุณลุงคุณป้า อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อาจจะมีวิสัยทัศน์ไม่ตรงกัน เพราะพฤหัสกับราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูเลยนะคะ เขาจะเป็นคนธรรมะธัมโมอยู่ในกรอบใช่ไหม ส่วนผู้ใหญ่ก็อาจจะแบบว่าออกนอกกรอบ ขี้โวยวาย ทำตัวแปลกๆ ทำตัวเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ อะไรอย่างเงี้ย แรงๆ ร้ายๆ นะคะ ก็เลยอาจจะไม่ค่อยอยากจะพูดถึงคุณพ่อคุณแม่ คุณลุงคุณป้า ผู้ใหญ่ที่เขานับถือ เพราะรู้สึกว่าช่วงนี้ผู้ใหญ่เหล่านี้ทำตัวแรงไม่น่านับถือนะคะ ก็เลยอยากจะอยู่ห่างๆ เลยอยากจะอยู่ใกล้ชิดคุณมากกว่า เพราะอย่างไรเนี่ยก็ถือว่าดาวเจ้าเรือนคุณคือดาวพุธเป็นดาวนักปราชญ์สามารถปรับทุกข์หรือพูดคุย อ่า กันได้แบบในเชิงสร้างสรรค์น่ะ มากกว่าที่จะแบบว่าไปอยู่ใกล้ชิดกันกับผู้ใหญ่แล้วทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ทีนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังอะ ดวงดาวจะเริ่มขยับนะคะ คือเหมือนตัวคุณอะ เจ้าเรือนตัวคุณคือดาวพุธอะ จะเริ่มขยับมาเจอคู่ศัตรูนะ เนี่ย สี่อะ สี่จะเจอแปดเนี่ยนะคะ เออ ถึงเจอหนึ่งเจอเจ็ด แต่เอาเป็นว่ามันเหมือนกับว่า อย่างไรก็ตามถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยแฟนคุณเข้าข้างคุณอยู่แล้ว แต่มันเหมือนช่วงครึ่งเดือนหลังอ่ะคุณน่ะอาจจะทำให้เขารู้สึกกังวล นะคะ เพราะว่าอาจจะมันคุณอาจจะมีการขัดแย้ง นะคะกับผู้ใหญ่ ของเขาหรือของคุณก็ได้นะคะ เออ แล้วเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็คงแบบช่วยเหลืออะไรคุณมากไม่ได้นะ เพราะตอนนี้เหมือนเขาอะพึ่งพิงคุณใช่ไหมคะ เขาจะไปเถียงกันกับผู้ใหญ่เงี้ยมันไปไม่ได้ คุณน่ะอาจจะแบบเห็นว่า มันมีปัญหาอะไรบางอย่างเรื่องภายในครอบครัวนะคะ คุณน่ะเข้าข้างญาติพี่น้อง แต่คุณน่ะไม่เข้าข้างผู้ใหญ่ บางทีผู้ใหญ่เนี่ยราหูอาจจะแบบติดการพนันหรือเปล่านะคะ หรือติดเหล้าติดยา หรือทำตัวแปลกๆ ทำตัวร้ายๆแรงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เลยทำให้คุณอาจจะตักเตือนผู้ใหญ่แบบเนี้ย หรือเกิดความขัดแย้งกันกับผู้ใหญ่ เรียกว่าว่าเลยแหละนะคะ มีอะไรก็พร้อมที่จะว่าผู้ใหญ่นะ ซึ่งแฟนเนี่ยก็ไม่สามารถ ทำอะไรได้ เพราะเขาพึ่งคุณอยู่ใช่ไหม ก็เลยทำให้เขารู้สึกเครียดหรือกังวลในเรื่องของความขัดแย้งของคุณน่ะกับคนในครอบครัวแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องระวังเหมือนกันนะคะว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ยมัน มันอาจจะทำให้คนรักเรารู้สึกไม่ค่อยมีความสุข กังวลในเรื่องของความขัดแย้งภายในครอบครัว ทีนี้มาดูคนโสดกันบ้างนะคะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยคือดาวศุกร์นะ เดือนนี้โคจรกุมลัคนาของคุณ แล้วก็โคจรลอยอยู่ในภพกระดุมพระ แสดงว่า คนที่คุณปิ๊งเนี่ยมีโอกาสที่ได้เจอกันนะ เรียกว่าเขาจะพุ่งเข้าหาตัวเราเลยอะ เนี่ยมากุมรักเรา จะพุ่งเข้าหาตัวเรา จะแสดงตัวอย่างชัดเจนเลยว่า เอ้ย ฉันชอบเธอนะ เออ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเจอกันเนี่ย เพราะนะคะ อาจจะทำงานด้วยกัน ทำกิจกรรมอะไรบางอย่างด้วยกันนะคะ อย่างทำงานก็อาจจะเป็นแบบว่า เออ ทำ ทำงานที่บริษัทเดียวกัน อาจจะเป็นคู่ค้า อะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นลูกค้ารายใหม่ อาจจะเป็นคู่ค้า เอ่อ ลูกน้องของคู่ค้า อะไรอย่างเงี้ย แบบ เออ เข้ามา หาเราอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะแสดงออกอย่างชัดเจน หรืออาจจะแบบไปทำกิจกรรม เช่นไปทำกิจกรรมงานบุญ แล้วก็บังเอิญแบบว่า เออ เจอกันตามกิจกรรมต่างๆ หรืออาจจะแบบเป็นการแบบไปเรียนนะคะ ไปเรียนที่ใดที่หนึ่งแล้วรู้สึกว่า เอ้ย เจอคนถูกใจปิ๊ง แบบนี้นะคะ แล้วเขาก็เข้ามาหาตัวเรานะคะ ก็ เอ่อ พอเขาเข้ามาแล้วเนี่ย คุณก็จะรู้สึกว่า เอ้ย ถูกใจนะคะ เพราะดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยโคจรดีหมดเลยตลอดเดือนนะคะ เออ เลยแบบรู้สึกถูกใจแล้วอาจจะแบบว่า เอ่อ สานสัมพันธ์ต่อก็ได้นะคะ เห็นเขาแบบอยู่ในภพกระดุมพระอะ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเราอะ รู้สึก เออ ถูกใจถูกชะตาเข้ากันได้ อยากที่จะคุยกันมากขึ้นแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเรามองว่าคนที่เข้ามาหาตัวเราเนี่ยนะคะ เขาก็มองว่าเราอะแบบค่อนข้างมีความรู้นะ เพราะว่าดาวพฤหัสกับเกตใช่ไหม โคจรกุมตัวคุณไปตลอดเดือนน่ะ เขารู้สึกว่าพอเห็นคุณแล้วอะ รู้สึกแบบชอบมากเลยว่า เอ้ย คนคนนี้ดูเป็นครูบาอาจารย์ ห้าเก้า เนี่ย ความรู้เชิงลึก คุณอาจจะแบบว่า รู้เรื่อง คุณอาจจะกำลังสอนอะไรบางอย่างอยู่ แล้วสิ่งที่คุณสอนเนี่ยมันทำให้เขา เอ่อ ประทับใจ เพราะคุณมีความรู้ที่แบบเชิงลึก หรือลักษณะการวางตัวของคุณน่ะดูเป็นแบบคนคงแก่เรียน ดูเป็นคนน่านับถือ อะไรอย่างเงี้ย ดูเป็นคนแบบว่า เออ ดูสายบุญเนาะ ดูแบบมีภูมิ มีความรู้แบบกราบไหว้ได้สนิทใจ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูเป็นผู้ใหญ่อะ ดูน่าเข้าหา ดูแล้วแบบ เออ คงทำให้เรา ชีวิตเราดีขึ้นเจริญขึ้น อะไรประมาณเนี้ย เขาก็แบบมองคุณในลักษณะ นั้นเหมือนกันนะคะ ทีนี้ถ้ามองว่าเขามองคุณดีนะคะ แต่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าเราวางลัคนาไว้ที่ภพปุตตะเนี่ยนะคะ ในช่วงแบบปลายเดือนน่ะนะคะ ครึ่งหลังของเดือนเนี่ย มันก็จะมีดาวคู่ศัตรูเนี่ย หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด เนี่ย โคจรเล็งกันอยู่เหมือนกัน เขาอาจจะรู้สึกชอบคุณ แล้วคุณก็อาจจะรู้สึกชอบเขานะคะ แต่สถานการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะเป็นยังไม่ค่อยเอื้ออำนวยก็ได้นะ เช่น พอคุย ๆ กันไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ มันก็อาจจะ เอ๊ะ มี มีคำว่า เอ๊ะ อยู่ เพราะมันเหมือนว่าตัวคุณน่ะ พอเขาเข้ามาแล้วคุณรู้สึกว่าคุณก็อยากจะสานสัมพันธ์ แล้วเขาก็รู้สึกชอบคุณ พอสานสัมพันธ์เนี่ยมันต้องมีเรื่องของการคุยใช่ไหม ดาวพุธคือการสื่อสารการเจรจา ดาวพุธด ดว ดวงเนี้ยนะคะ เอ่อ มันมีเล็งดาวคู่ศัตรูอยู่ เลยเหมือนกับว่าพอเรากำลังจะพูด คือเรื่องปิ๊งอะมันเห็นแบบ appearance ก่อนไง แต่พอเวลาจะพูดอะมันจะต้องแบบคุยใช่ไหม ทัศนคตินิสัยอะไรต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ย แต่ดาวพุธเจอคู่ศัตรูเนี่ย ก็เลยเหมือนกับว่า เอ๊ะ พอพูดๆกันแล้วก็อาจจะมีบางอย่าง มีบางอย่าง มีแง่มุมบางอันที่เราอาจจะเห็นต่าง เห็นไม่ตรงกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้เหมือนแบบต้องดูๆกันไปก่อน เออ แต่ถูกใจแหละนะคะ แต่การคุยเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายในเดือนนี้แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวทัก ไลน์ ไอ ดี Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ